ชุมมหาเถรสมาคมได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ คุณอรวรรณเผือกไทยสงฆ์เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่พุทธมณฑลมีรายงานสดเข้ามาครับเชิญครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเองนะคะโฆษกมหาเถรสมาคมค่ะเพิ่งแถลงมติของมหาเถรสมาคมยืนยันถึงการทำงานนะคะว่าไม่มีการพิจารณาเกี่ยวกับการปาราชิกของพระธัมมชโยเพราะว่าจะผิดธรรมวินัยค่ะ การประชุมมหาเถรสมาคมครั้งล่าสุดไม่ได้มีการหยิบยกประเด็นภารกิจสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในกรณีพระธัมมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายต้องอาบัติปาราชิกและความคืบหน้าในการดำเนินการตามภารกิจใดๆทั้งสิ้นนะคะโดยล่าสุดพระพรหมเมธีโฆษกมหาเถรสมาคมได้เปิดเผยต่อข้อสักถามสื่อมวลชนว่าหน้าที่ของมหาเถรสมาคมคือการรับรายงานแจ้งให้ทราบและมีมติต่อที่เสนอมาก่อนการประชุมวาระการประชุมนะคะเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านพระพุทธศาสนาค่ะขณะที่ทางเจ้าคณะถือเป็นต้นทางตามระบอบการปกครองของคณะสงฆ์ที่มีอำนาจในการตรวจสอบก่อนเสนอเรื่องเข้าสู่มหาเถรสมาคมซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะเช่นเดียวกับกรณีพระธัมมชโยและพระพุทธอิสระที่กำลังเป็นประเด็นร้อนของวงการสงฆ์อยู่ในขณะนี้ สำหรับความคืบหน้าของภารกิจสมเด็จพระสังฆราชนั้นนะคะในพระธรรมวินัยกำหนดว่าอธิกรณ์หรือคณะสงฆ์รื้อฟื้นเรื่องราวในอดีตที่มีมติไปแล้วให้มาพิจารณาใหม่ ถือว่าอาบัติค่ะเว้นแต่จะมีการฟ้องร้องใหม่และดำเนินการตามขั้นตอนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต้องประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยครั้งใหม่ซึ่งไม่ใช่เรื่องราวในอดีตค่ะขณะที่กรณีการเรียกร้องให้ตรวจสอบการทำงานของมหาเถรสมาคมทางโฆษกมหาเถรสมาคมระบุว่าถ้าตรวจสอบทรัพย์สินสามารถดำเนินการได้แต่ถ้าตรวจสอบศรัทธาของประชาชนก็ไม่รู้จะดำเนินการอย่างไรต่อไปค่ะ นั่นก็คือมติของมหาเถรสมาคมล่าสุดนะคะต้องมารอติดตามกันว่าจะมีกลุ่มใดๆเคลื่อนไหวต่อจากนี้หรือไม่และจะมีการฟ้องร้องในคดีใหม่ของพระธัมมชโยหรือไม่ค่ะ
ขอบคุณครับ